หยิบโต๊ะ
สามเณรครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์อะไรครับ ช่วยอธิบายหน่อยครับ
เชิญธงชาติที่ gogo board ครับ
เชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา โอเค ตอนนี้เรารออยู่ใช่ไหมครับ รอเวลาอยู่นะครับ
ครับ
พอถึงเวลาที่ตั้งไว้ธงก็จะขึ้นไปใช่ไหมครับ ส่วนประกอบหลักๆสำคัญมันมีอะไรบ้างครับ
gogo board มอเตอร์
gogo board มอเตอร์นะครับ
รีเลย์
รีเลย์อ้าวมาแล้วนะครับ ลองดูการทำงานของมันก่อน
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
อ๋ออันนี้มีการต่อออกแอมป์นะครับ ออกลำโพงตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ความภาคภูมิใจในเอกราช
ใช้รีเลย์ในการสับสวิตช์นะครับ ให้แอมป์ตัวใหญ่ทำงาน อ้าวธงชาตินะครับ เริ่มขึ้นแล้ว เห็นได้ว่าใช้มอเตอร์นะครับในการคุม ระบบรอบนะครับ แล้วก็ใช้รีเลย์นะครับ ดูซิถึงยอดเสาไหมครับ
อ๋อพอดีเลย
โอเคครับ ถึงจุดสุดยอดของมันพอดีนะครับอ๋อใช้ได้ใช้ได้ แจ๋วมาก
โอเค